Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับบทสรุปที่เฟิร์นไปเสวนาในเวทีของทาง Morning Wealth The Standard Wealth มานะคะ ก็ขอหยิบเอาคอนเทนต์ที่ฟังมาแล้วก็สรุปในมุมของตัวเองเนาะมาให้ฟังกันใครอยากฟังเต็มๆ เดี๋ยวเร็วๆนี้คาดว่า The Standard Wealth เองเขาก็จะมีโพสต์คลิปเต็มให้เผื่อใครที่พลาดฟังสด บอกเลยว่าเฟิร์นรับ 2 เวทีนะคะ คือเรื่องของ Bitcoin นะคะ กับเวที Fund Spotlight น่าสนใจมากทั้งคู่นะคะ แล้วก็เป็นเวทีที่ได้ฟังวิวที่ไม่เคยฟังมาก่อนจริงๆ เล่าให้ฟังแบบสั้นๆละกัน เอา Fund Spotlight ก่อนนะคะ วันนี้เป็นมุมที่มาจาก โอ้โห House ระดับโลกนะคะ 3-4 House เลยค่ะ ทั้ง BlackRock Morgan Stanley UBS แล้วก็ ARK Invest ด้วยนะคะ มาดูทีละ House กันนะคะ เริ่มจาก BlackRock ก่อนนะคะ ซึ่งผู้ที่มาร่วมวงเสวนาเนี่ยคือคุณธนาพลอิทธินิธิภักดิ์ผู้ในการกลุ่มลูกค้าบุคคลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของ BlackRock คือเขาเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็ไปทำ BlackRock base สิงคโปร์พอติดโควิด -19 ก็เลยกลับไม่ได้ก็เลยได้มาคุยกัน ซึ่ง BlackRock มองแบบนี้เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าดูแล้วเขามีกราฟให้ดูด้วยนะคะ เป็น V shape แบบทุกประเทศเลยทั้งอเมริกาจีนยุโรปนะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็เอเชียด้วย สะท้อนว่าเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นเร็วนะคะ คือลงลึกฟื้นเร็วเป็น V shape จริง และที่ BlackRock มองเขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาเชื่อคือตัวเงินเฟ้อเนี่ย ไม่จำเป็นนะที่จะต้องอยู่แค่ 2% ตามกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด BlackRock มองว่าธีม reflation เนี่ยนะคะหรือการที่เงินเฟ้อกลับมาจากเศรษฐกิจที่ฟื้นเนี่ยมีโอกาสดันตัว inflation ของสหรัฐขึ้นไปได้ 2.5 ถึง 3% ซึ่งขึ้นไปแบบนั้นก็ไม่เป็นไร คือเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นได้นะคะตามภาพของเศรษฐกิจที่ขึ้นมาเพราะตอนนี้เงินเฟ้อยังต่ำมากอยู่เลย และถ้าไปดูทวีปที่ฟื้นเร็วที่สุดก็คือทวีปเอเชียค่ะฟื้นเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เรียกว่าเป็นโกรทหรือว่าเป็นช่วงการเติบโตของทวีปเอเชียเลยก็ว่าได้ ส่วนถามว่าอ้าวแล้วเอเชียเนี่ยโฟกัสที่ไหนเป็นพิเศษ เขาบอกว่าที่น่าสนใจไม่แพ้จีนก็คืออาเซียน อาเซียนบ้านเราเนี่ยค่ะ 10 ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเขามีการเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็คุมการระบาดได้ค่อนข้างดีเฟยถามต่อว่ามีประเทศไหมว่าประเทศไหนที่อาจจะน่าสนใจที่สุดในอาเซียน ซึ่งทางด้านของ BlackRock บอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าประเทศที่น่าสนใจที่สุดในอาเซียนคืออินโดนีเซียค่ะ เพราะว่า 1 คือจำนวนประชากรเยอะมาก 2 คือมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เร็ว 3 คือมันมี mechanic บางอย่างที่ทำให้ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติอย่างล่าสุด เทสลาก็ตัดสินใจไปตั้งโรงงานที่อินโดนีเซีย ไม่รู้ว่าหลายคนจำกันได้หรือเปล่า จริงๆ เทสลาเขาดู 2 ประเทศว่าจะไปไหนก็คืออินโดนีเซียกับประเทศไทยนะคะ สุดท้ายเขาเลือกอินโดนีเซียไปเรียบร้อยแล้ว นั่นคือมุมของ BlackRock นะคะ ก็คือฟื้นตัวเร็วเงินเฟ้อไปได้อีก 2.5-3% ไม่ต้องตีกรอบไว้ที่ 2% เงินเฟ้อสูงไม่เป็นไร แล้วก็ในมิติของการลงทุนเอเชีย อาเซียน และอินโดนีเซียที่น่าสนใจนะคะ ส่วนการลงทุนใน Bitcoin อย่าลืมนะ BlackRock เนี่ยเขานำเงินส่วนหนึ่งไปกระจายความเสี่ยงใน Bitcoin ด้วยนะคะเฟิร์นก็ถามไปในเวทีเหมือนกัน ซึ่งเขาบอกว่าโอ๊ยคิดเป็นสัดส่วนน้อยมาก ซึ่งจริงๆก่อนขึ้นเวทีเฟิร์นถามเขาแล้วว่า น้อยมากในกี่เปอร์เซ็นต์ เขาบอกไม่ถึง 1% ของ asset size ของ BlackRock เลยด้วยซ้ำ คือแค่มีไว้ติดพอร์ตเพื่อกระจายความผันผวน แต่ไม่ใช่ว่าเป็น asset หลักนะคะ อันนี้ก็เลยแชร์ให้ฟังจากที่ไปคุยมา ค่ายที่ 2 Morgan Stanley นะคะ เขาเป็น video conference มานะคะ ชื่อว่า Andrew Hamstone นะคะ เขามี 3 point หลักที่เล่าให้ฟัง point แรกเนี่ยคือพฤติกรรมนักลงทุนรายย่อยเนี่ยแหละ ที่ดันราคาหุ้นให้ขึ้นสูงมาในช่วงก่อนหน้านี้แต่เขาเชื่อนะคะว่าจะยังไม่มีการปรับฐานในรอบนี้ไม่มีการปรับฐานนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะนักลงทุนสถาบันเนี่ยตกขบวนอยู่ คือยังเก็บไม่ทันค่ะ ก็เลยเชื่อว่าถ้าปรับลงมานิดหน่อยก็จะมีเม็ดเงินจากนักลงทุนสถาบัน ซึ่งอย่าลืมนะว่าก้อนใหญ่ด้วยเข้าไปซื้ออยู่ อันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่2นะคะ Morgan Stanley บอกว่าเศรษฐกิจดูดีนะ คือวัคซีนเนี่ยแหละจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเพราะว่ามีการกระจายไปยังหลากหลายประเทศ แม้ว่าจะกระจายตัวได้น้อยกว่าที่คาด และจะมีเรื่องของการกลายพันธุ์ของไวรัส แต่ยอดผู้ป่วยก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อย่าลืมนะคะว่าที่สหรัฐอเมริกาผู้ป่วยใหม่ต่อวันไม่ถึงแสนรายแล้วนะคะ จากพีคๆขึ้นไปถึง 200,000 รายด้วยซ้ำ ประเด็นที่3ค่ะ หุ้นที่ฟื้นคือหุ้นวัฏจักร ที่โตไปตามเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่าสหรัฐน่าจะยังกระตุ้นเศรษฐกิจต่อ ซึ่งก็เป็นไปตามนั้น เพราะว่าก็ผ่านแผนไปแล้วนะคะ ทั้งสภาล่างสภาสูงเลย แพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ 2 ก็คือมีเทคโนโลยีเนี่ยแหละที่จะเป็นเมกะเทรนด์ที่ลงทุนต่อได้ และเขาก็มั่นใจนะคะว่า ในแง่ของการลงทุนหุ้น ยังไปต่อได้ แต่ให้ระวังหุ้นที่แพงๆสักหน่อยถอยห่างออกมาหน่อยนึง ตราสารหนี้ก็ยังควรมีในพอร์ตนะเพื่อ diversify หรือกระจายความเสี่ยงแต่เขาเน้นว่าควรลงในตราสารหนี้ที่เป็นพันธบัตรรัฐบาล อย่าไปลง long duration คือตราสารหนี้ระยะยาว ส่วนค่ายที่ 3 คือ UBS นะคะ UBS เนี่ยชื่อบินชินะคะ เป็น Head of China Equity ของ UBS เลย เขาบอกอย่างนี้ ก็ชื่อตำแหน่งก็บอกแล้วนะคะ เป็น Head China Equity ก็เลย เชียร์หุ้นจีนค่ะ อันนี้พูดตามตรงได้เลย เพราะว่า UBS เขาพูดว่า อีก 2-3 ปีข้างหน้า หุ้นจีนเนี่ยจะกินสัดส่วนถึง 50% ของตลาดการเงินทั่วโลกนะคะเฟิร์นไปดูตัวเลขตอนนี้แค่ 4% เองอะแล้วก็ที่เยอะสุดคือสหรัฐ 54% ก็แสดงว่าเขาเชื่อว่าตลาด financial market ของจีนจะใหญ่ ใกล้เคียงกับสหรัฐในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ และเขาใช้คำว่า too big to ignore คือใหญ่เกินกว่าที่จะมองข้ามไปได้แล้ว ถ้าไม่เคยลงทุนหุ้นจีนเลย คุณอาจจะช้าไปแล้วด้วยซ้ำ และไม่ควรถามนะคะ เขาใช้คำว่า not a matter of when แต่ต้องถามว่า how much คือไม่ต้องถามแล้วว่าเมื่อไหร่จะลง เมื่อไหร่จะลง ต้องมีในพอร์ตแล้วแหละ แต่ควรถามว่ามีเท่าไหร่ต่างหากนะคะ อันนี้คือสิ่งแรกคือคิดว่าหุ้นจีนไปได้ เพราะเศรษฐกิจจีนไปได้ อีกประเด็นหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไปดูสัดส่วนนักลงทุนรายย่อย ในตลาดหุ้นจีนเนี่ยเขามีกราฟิกมาโชว์นะคะ เหมือนประมาณว่าก่อนหน้านี้โหกว่า 60% เลยอะที่เป็นนักลงทุนรายย่อยที่ซื้อขายในตลาดหุ้นจีน แต่ว่าตอนนี้ลดลงแต่ก็ยังมากกว่า 50% เทียบกับ develop market นะคะที่มีแค่ 10-20% เท่านั้น ดังนั้นเขาเลยมองว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยนะคะคงเห็นสัดส่วนนักลงทุนรายย่อยลดลงเพราะจำนวนนักลงทุนสถาบันที่เข้าไปซื้อขายหุ้นจีนจะมากขึ้น เขาเลยมองว่าหุ้นจีนยังมีเสน่ห์แล้วก็ไปต่อได้ในเวทีโลกทั้งภาพของเศรษฐกิจแล้วก็ในการลงทุน ส่วนหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ที่มีประเด็นเรื่องของป้องกันการผูกขาดที่ทางรัฐบาลเข้ามาคุมเนี่ยทางด้านของบินชีจาก UBS บอกว่า ก็อย่าง Tencent Alibaba เนี่ยก็ควรจะต้องคุมบ้างแหละ เพราะถ้าไม่คุมเนี่ยอำนาจก็จะมากเกินไปแล้วนะคะ too big to ignore เขาย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือมันใหญ่เกินกว่าจะหลีกเลี่ยงได้สำหรับหุ้นจีนมาต่อที่มุมของ ARK Invest นะคะ เคที่วูดค่ะ เป็น CEO แล้วก็ CIO คุณป้าเคที่นะคะ ซึ่งถ้าเราจะหวังให้เขาพูดถึง อารมณ์ของตลาด พูดถึงหุ้นที่ร่วงลงหรืออะไรก็ตามเนี่ย บอกเลยว่าอย่าหวัง เพราะว่าไม่ว่าคุณป้าเคที่จะพูดที่เวทีไหนกี่ครั้งเมื่อไหร่ จะพูดอยู่เรื่องเดียว คือเขาจะพูด core concept ว่า ARK ลงทุนในอะไร เช่นเดียวกับเวทีนี้นะคะ ก็คงย้ำ 5 Innovation Platform ที่เขายังมั่นใจว่าลงทุนต่อได้ใน 5-10 ปีข้างหน้า เพื่อรับกับ S-Curve นะคะ อย่างแรกคือ DNA sequencing คือการถอดรหัสพันธุกรรมนะคะ เพื่อที่จะ transform ธุรกิจ healthcare เลย 2 คือ robotics นะคะ เพื่อให้การเติบโตของระบบ automation มันเพิ่มสูงขึ้น 3 คือ energy storage หรือว่าแหล่งกักเก็บพลังงาน 4 คือ AI แล้วก็ 5 คือ blockchain ที่จะมา disrupt financial service ด้วย ซึ่งเขาบอกว่า 5 ธีมเนี้ยจะมี 14 เทคโนโลยีนะที่แตกต่างกัน แล้วก็จะโต exponential เลยในอีกประมาณ 5-10 ปีข้างหน้า โดยเขายกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาใช้คำว่าเป็น dramatic growth คือโตแบบก้าวกระโดดเลย ก็คือการใช้รถ EV เขาบอกว่าในปี 2020 นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยมียอดขายรถ EV แค่ 2,200,000 คันเอง แต่คาดว่า 5 ปีข้างหน้าจะขึ้นไปถึง 40 ล้านคัน นั่นแปลว่าเพิ่มขึ้นปีละ 82% เลยนะคะ ขณะที่ Market Share ของตลาดรถยนต์เนี่ยจะถูกกินโดยรถยนต์ไฟฟ้าถึง 50% รถยนต์สันดาปเดิมเนี่ยก็จะมียอดขายที่ลดลง ซึ่งมันจะไม่ใช่แค่กระทบในส่วนของธุรกิจที่เป็นรถยนต์ดั้งเดิม แต่จะไปกระทบกับห่วงโซ่อุตสาหกรรมรถยนต์เก่าทั้งหมดด้วยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าการที่จะลงทุนเพื่อ 5 ปีข้างหน้ามันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นี่คือมุมมองของ ARK Invest นะคะ ส่วนท่านสุดท้ายนะคะ คือมุมมองของ House Thai SCBS พอดีเขาเป็นสปอนเซอร์ในงานด้วยเนาะก็เลยแชร์มุมมองเรื่องนี้น่าสนใจค่ะ คนที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ คือคุณสอนชัยสุเนตา ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการแล้วก็เป็น CEO ของ SCBS ค่ะ บอกแบบนี้ บอกในความเป็นจริงเนี่ย ตอนนี้ต้องจับตาการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ 16-17 มีนาคมนี้ ซึ่งถ้าเจอโรม พาวเวลไม่ทำอะไร ก็น่าเป็นห่วงภาพของการปรับฐานของตลาดเหมือนกัน เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะมากนะคะ เอาง่ายๆคือขึ้นมาแรงเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับฐานบ้าง เนื่องจากตอนนี้คนกังวลเงินเฟ้อพอสมควรนะคะ พอไม่ทำอะไร no action talk only เนี่ยตลาดก็เลยไม่เชื่อ คำพาเวลอาจจะไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์แหละเขาพูดมา2ครั้งแล้วนะคะว่ายังคง QE 120,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ยังคงดอกเบี้ยต่ำต่อเนื่องไปอีก3ปี ยังไม่หยุดนโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย แต่พูดแบบนี้ไปตลาดไม่เชื่อแล้ว เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเงินเฟ้อขึ้นแรงและเร็วแน่ แล้วเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวพอเงินเฟ้อขึ้นแรงๆยิ่งเพิ่งผ่านแผนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ความเสี่ยงที่เฟดเขาจะออกมาตรการแบบพลิกกลับทันทีมีโอกาสสูงเขาก็เลยกังวลกัน นะคะ ซึ่งคุณสอนชัยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจับตาละกันการประชุม 16-17 เนี่ยต้องมี message ที่บอกว่าทำอะไร ไม่งั้นก็อาจจะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่เกิดขึ้นกับสินทรัพย์เสี่ยงได้เหมือนกัน ส่วน 2 ธีมนะคะของทาง SCBS เนี่ยเขาบอกว่าคือ EV ก็คือรถยนต์ไฟฟ้ากับ Genomics นะคะที่ตอนนี้ก็ราคาปรับตัวลงมาเล็กน้อยด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็หุ้นเอเชียก็ยังน่าสนใจแต่ท้ายที่สุดต้องกระจาย การลงทุนไปยังสินทรัพย์หลากหลายประเภทเพราะความผันผวนยังมีอยู่และมีสูงมากด้วยนะคะ ก็เป็นการสรุปเวที1ชั่วโมงครึ่งนะคะภายในเนี่ย13นาทีให้กับแฟนๆ Wealth Me Up ได้ฟังกันนะคะเผื่อใครไม่ได้ไปติดตามคลิปเต็มคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะกับเวที Fund Spotlight นะคะที่ ไปคุยใน Wealth Forum ของ The Standard Wealth เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานอยู่ด้วยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ